อืมชื่อเล่นชื่อต๋องนะครับ ชื่อจริงชื่อวรสิทธิ์นามสกุลปทุมชาติ อายุ ยี่สิบสาม ปี ตอนนี้ แล้วก็ บ้านอยู่ลพบุรีนี้
มีฉายาหรือ เอ เค เอ ของคุณที่เพื่อนชอบเรียกไหมครับ
เขาจะเรียกกันว่าลิงนะ แต่ว่า เอ เค เอ วงการแล้วก็วัดวันมอครับผม
เป้าหมายของตัวเองคืออะไรครับ
คิดว่า อยากทำสิ่งที่ ตัวเองในตอนนั้นชอบและอยู่กับมันได้อะไรเงี้ยครับ แบบว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นแรป แต่ว่า เวลาผ่านไปอาจจะเป็นอาจจะขายก๋วยเตี๋ยว หรืออะไรอย่างงี้ ส่วนใหญ่อยากอยู่กับสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักครับ
ชอบทำอะไรและอยากลองทำอะไร
ชอบทำเหรอผมก็ชอบ ทำเพลงก็ชอบนักกีฬาก็ชอบ ชอบเล่นบาสเล่นฟุตซอล ชอบมันหลายอย่าง แต่ว่าที่เอามา เป็นหลักๆก็น่าจะแรปนั่นแหละ ก็หลายอย่างนะ อะไรที่ไม่เคยทำอ่ะ แบบว่า บันจี้จัมป์หรืออะไร ที่มันน่าสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ย เที่ยวต่างประเทศ
เป็นคนยังไงครับ
เป็นคนยังไงเหรอ จริงๆแล้วเป็นคน ปั่นๆป่วนๆนี่แหละ เป็นคนตลกชอบ เฮฮามากกว่า แต่ว่า ก็เป็นคน ค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะ ใช่ ตอนกลางคืนจะคิดเยอะ ตอนเช้าจะโล่งๆ
ประสบการณ์ของตัวเองที่อยากแชร์หรือเรื่องของตัวเองที่อยากให้คนอื่นเข้าใจ
มีอันนี้อยากแชร์ผมเคยชนะสลัน ในการ rap battle นะ ตอนนั้นน้องได้ที่สามผมได้ที่สองแล้วก็ Crazy J ได้ที่หนึ่ง แต่ว่าที่อยากที่อยากเล่าก็คือทุกวันนี้สลันก็ได้ดิบได้ดีไปแล้ว นี่ แต่ว่าผมก็ยัง หาทางอยู่หาทางอยู่ ก็คืออยากเล่าให้ฟังเพราะว่า สลันโหด อยากให้ดูสลันเป็นตัวอย่างนะอะไรอย่างงี้
แล้วเรื่องตัวเองที่อยากให้คนอื่นเข้าใจล่ะครับ
ไม่มีนะ คิดว่าแบบว่า ช่วยกันดูแลช่วยกัน เป็นห่วงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีแล้ว ทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว ก็เลย น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว
ต่อไปนะครับเป็นคำถามสุ่มจาก DEKCEN นะครับ รู้สึกอย่างไรกับคำถามที่ว่า ห้อยชื่อหลายแก๊งมีมุมมองอย่างไร
อืม สำหรับผมอะแก๊งเหมือนกับว่า จริงๆแล้วผมไม่ค่อย อยากปักหลักกับแก๊งอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าที่มีชื่อหลายแก๊งอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ชวนชวนกันนี่แหละ แต่ว่าก็บอกไปว่าไม่สามารถแบบ เอาแก๊งเก่าออกได้หรือแก๊งใหม่เข้ามาได้เลยอะไรอย่างงี้ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นพันธมิตรกันอะไรอย่างงี้ เหมือนกับว่าตัวเองก็มี แอล บี ไอ จี อยู่แล้วจากลพบุรี แล้วก็มี สามสี่จากแก้วที่ แรปกันแล้วก็เจอ เจอกันก็ชวนเข้า ก็เลยอยู่ด้วย แล้วก็ห้าสี่ศูนย์ก็ตามมาอีก ก็อยู่ด้วย วิ่งวนไปมาลพบุรี สามสี่ ห้าสี่ศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
มองว่าตัวเองในอนาคตจะประกอบอาชีพอะไร
มองว่าในอนาคตตัวเองน่าจะขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อแสดงว่าคุณอยากขายก๋วยเตี๋ยวคุณชอบขายก๋วยเตี๋ยว
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อ
<coughs> แล้วก็ที่อยากขายก็คือเคยทำให้เพื่อนกินเนี่ยแหละ แล้วมันมีความสุขดิ เหมือนตอนที่ยืนลวกอะไรเงี้ย
เฮ้ย
มันแบบมีความสุข
งั้นเดี๋ยวผมจะเป็นลูกค้าคนแรกของคุณนะครับ
มาอยากทำมากเลย คิดว่าแบบว่าถ้า มีทุนมีอะไรเงี้ยเบื่อแล้วแล้วพอแล้วนั่งอยู่บ้านหาอะไรทำก็คงจะเป็นร้านอะไรสักอย่าง
คำถามที่สามนะครับเวลามีวันแย่ๆมักจะทำอะไรให้โอเคขึ้น
เวลาผมมีวันแย่ๆผมจะหมกหมกอยู่กับมันก่อน เหมือนกับว่า คิดถึงมันให้หมดก่อน จะชอบแบบ คิดถึงมันเยอะๆหลายด้าน คิดคิดไปเรื่อยๆจนแบบว่า มันยอมแพ้เองว่าแบบพอแล้วเหมือนว่าคิดไปมันไม่ได้อะไร รอทำอะไรเงี้ยรอแก้ปัญหาดีกว่า ถ้าคิดจนครบแล้วคิดจนเบื่อแล้วปวดหัวแล้วก็ พักเลยก็หนีไปดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย
มีอะไรอยากฝากกับ คนที่กำลังรับชมแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังดูอยู่
อืม อยากให้ทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองนะ แบบว่า ทำตามที่ใจบอกนั่นแหละ บางทีอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ถ้ามีเป้าหมายอ่ะ แล้วก็ยังจำมันได้อ่ะ ยังไงทุกวันในทุกวันเราก็น่าจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้คิดว่า อย่างน้อยวันนี้ได้ทำ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะได้ทำอะไรหรือเปล่า อาจจะตายเลยก็ได้ ก็เลยอยากให้มีเป้าหมายทุกคนอยากให้มีเป้าหมาย ใช่
ครับผม ฝากช่องทางการติดตามของคุณนะครับ
Facebook นะครับผม วรสิทธิ์ปทุมชาติ ชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษนะ ไอ จี ก็ OneMore แอล บี ไอ จี YouTube ก็ OneMore แอล บี ไอ จี เหมือนกันครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ